สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับ สมาชิกถามกันเข้ามาเยอะเลยครับ อยากผ่อนรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ สวยมากเลย ตาเหยี่ยว Civic นะครับ ตัว หนึ่งจุดเจ็ด ออโต้ ปี สองพันสี่ นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ใครจะสดก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ สำหรับใครจะผ่อนนะครับ ก็ผ่อนได้เดือนละประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พันห้าร้อย นะฮะ ห้าปีนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ คันนี้ต้องวางดาวประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะเป็นรถที่ปีลึกแล้วนะครับ แต่ก็ยังผ่อนได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถไว้ใช้งาน เน้นผ่อนชิลนะครับ ก็ลองชมดูได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ สนใจไปดูรถทดลองขับกันนะครับ คันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ โดยปกติแล้ว Civic Dimension เป็นรถที่ใช้งานได้ทรงหรูดูดี แล้วก็มีระดับแน่นอนนะครับ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ สำหรับตัวนี้ยังสวยและใหม่อยู่มากนะครับ ใครชอบและสนใจนะครับ จะผ่อนนะครับ เครดิตดีก็ต้องมีดาวประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เนื่องจากที่แจ้งไปนะครับ รถปีลึกแล้วนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ รถสวยครับ ถ้าใครเน้นผ่อน สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ สาม ปีครับ ประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่ารถเขาปีลึกมากนะครับ ปี สองพันสี่ แล้ว แต่ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาและเข้าใจนะครับ อยากได้ไปใช้งาน ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่ศาลายานะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูก็ได้นะครับ ก็จะได้มั่นใจเอารถไปใช้ได้อย่างสบายใจนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนิยมเลยครับ เพราะว่ากว้างขวางนั่งสบายแล้วก็ดูดีดูหรูนะครับ เอาไปใช้งานกันในราคาประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความเข้าใจความพร้อมนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอาไปรถเต็นท์นี่นะ รถเต็นท์รถบ้านรถพ่อค้า ซื้อได้หมดครับ ถ้าเราชอบและ คันนั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่ต้องซื้อมาเก็บซ่อมเก็บทำนะครับ ของถูกก็มีนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่ดีก็มีเยอะนะครับ ฉะนั้นเลือกที่กำลังดีเหมาะสมสภาพสวยๆ นั่นแหละครับ คือดีที่สุดสำหรับรถมือสองแล้วนะครับ ลองทำความเข้าใจก่อนนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน อี เอส Club หรือ Civic Club นะครับ ก็จะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุง การดูแลอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ก็จะได้ลดต้นทุนในการดูแลรักษานะครับ ถ้าเข้าศูนย์ราคามันมีสูงครับ ฉะนั้นดูอู่ข้างนอกเลยครับ ที่มีชาวคลับชาว Civic เขาเข้าไปใช้ครับ เขาก็จะบอกได้เลยว่าแถวไหนมีอย่างเงี้ยครับ เราจะเตรียมความพร้อมได้นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ เน้นโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อครับคันนี้